สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง 10 เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ @richmanshop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ monster 3 ตัวหลักที่สามารถปั้นมาใช้งานได้ตั้งแต่ต้นเกม จนลุยเนื้อเรื่องหลักจบใน act ที่ 5 ซึ่งผู้เล่นหลายๆ คนรวมถึงตัวผมเองก็ยอมรับเลยว่า monster 3 ตัวนี้แหละปั้นง่ายใช้งานได้ดี และผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเพราะอะไรถึงต้องเป็น monster 3 ตัวนี้เนาะเอาละว่าแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปกันได้เลยครับผม โอเคนะครับสำหรับเกม SUMMONERS WAR: Chronicles ในการเล่นช่วงแรกสิ่งที่ผู้เล่นทุกคนจะต้องทำนะครับ นั่นก็คือการเล่นเนื้อเรื่องหลักแล้วก็เนื้อเรื่องรองให้จบจนถึง act ที่ 5 ประมาณบทที่ 46 นะครับผมนี่เนาะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือฉากที่ 5 นะครับ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณบทที่ 46 นะ ก็สามารถจบตัวละครตัวนั้นได้แล้วนะครับผมหลายๆ คนที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเพราะอะไรคำตอบก็คือหลังจากที่เราเล่นจนจบบทที่ 46 ใน act ที่ 5 แล้วเนี่ยทีนี้แหละนะครับเราก็จะเริ่มเข้าสู่การเล่นแบบจริงจังแล้วนะ เนื่องจากระบบต่างๆ ภายในตัวเกมก็จะปลดล็อกมาให้เราใช้งานแทบทั้งหมดแล้ว บอกได้เลยนะครับว่าถึงเวลาฟาร์มแบบจริงจังแล้วนะครับผม โอเคนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนในการฟาร์มแบบจริงจังเนี่ยปัญหาหลักที่ผู้เล่นส่วนใหญ่จะต้องพบเจอ นั่นก็คือ แล้วเราเนี่ยจะปั้น monster ตัวไหนดีนะ เพื่อที่เราจะสามารถเล่นไปจนจบ act ที่ 5 ได้แบบไม่ยากจนเกินไป และคำตอบสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ที่หน้าปกคลิปแล้วนะครับ นั่นก็คือ3 monster ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เรียกกันว่า 3 ทหารเสือหรือว่า 3 ตัวร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตามนี้เลย 1. พิกซี่ลมนะครับ 2. การูด้าน้ำและ 3. แฟรี่ไฟนะครับผม และทำไมถึงต้องเป็น monster 3 ตัวนี้เท่านั้น ใช้ตัวอื่นแทนไม่ได้เหรอ จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถใช้ได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่า monster 3 ตัวนี้ที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันหาง่าย สามารถออกได้จากกาชาทุกตู้เลย และที่สำคัญนะครับคือมีแจกให้ใช้งานฟรีๆครบทั้ง 3 ตัวเลยนะ จากในกิจกรรม login 7 วันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครมีกำลังในการเติมสนับสนุนเกม อันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะ จะไปใช้ monster ระดับ 5 ดาวทั้งทีมเลยก็ยังได้ แต่ผมว่าในช่วงแรกมันก็ยังสู้ 3 ทหารเสือไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะถ้าไม่ได้เติมหนักแบบระดับสุลต่านจริงๆเนี่ย ภายใน 2-3 วันแรกนะครับ ยากมากๆเลยนะ ที่จะอัพ skill ของ monster ระดับ 5 ดาวให้ตันทุก skill แบบนี้นะครับผม แต่ในทางกลับกันนะครับ พวก monster 3 ทหารเสือสามารถหาได้จากกาชาทุกตู้ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราสุ่มกาชาเนี่ยมีโอกาสนะครับที่3 monster ตัวนี้เนี่ยจะออกมาเยอะมากๆ เพราะว่ามันเป็น monster ระดับ 3 ดาวเพียงเท่านั้นทำให้ง่ายต่อการปลดล็อก 15 ดาว แล้วก็อัปเกรดให้ตันทุก skill นะครับ เพราะเกมนี้เนี่ยนอกจากเดวิลมอนที่ใช้ในการอัปเกรด skill แล้ว ก็ยังสามารถใช้ monster ชนิดเดียวกันธาตุอะไรก็ได้ มาอัพ skill ใช้งานได้นั่นเองนะครับ จึงแทบไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าทำไมผู้เล่นส่วนใหญ่ถึงแนะนำ monster 3 ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยก็เข้าใจกันแล้วเนาะว่าเพราะอะไรนะครับ เราถึงต้องใช้ 3 ทหารเสือในการเล่นช่วงแรก ผมว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูความสามารถของ monster ทั้ง 3 ตัวนี้กันดีกว่าเนาะว่ามันมีจุดเด่นอะไรบ้าง และเอาไปใช้งานในด้านไหนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น monster ที่มีชื่อว่าพิกซี่ลมนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองเนาะ สำหรับ monster ตัวนี้นะครับ หน้าที่หลักของน้องเลยก็คือการ support ทีม เพราะว่า skill กดใช้งานของน้องทั้ง2 skill เนี่ยจะทำให้ทีมของเราเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill กดใช้งาน skill แรกนะครับผม สำหรับ skill นี้นะครับหลังจากที่เรากดใช้งานไปแล้วเนี่ยจะลดพลังโจมตีของเป้าหมาย และถ้าเป้าหมายเนี่ยมีอยู่แค่ตัวเดียว ก็จะลดพลังป้องกันได้อีกด้วยนะทำให้ทีมของเราตีได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมา skill ที่2นะครับผมหลังจากที่เรากดใช้งานไปแล้ว จะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันให้กับทีมของเราทั้งหมด นั่นหมายความว่าทีมของเราจะถึกขึ้นแล้วก็ตีได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับ rune ที่แนะนำนะครับของพิกซี่ลมเนาะผมก็แนะนำเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ จะใส่เป็นเซตป้องกันก็ได้ เพราะว่าน้องเนี่ยจะได้ยืน support ได้นานขึ้นนะครับ หรือว่าเราจะใส่เป็นเซตเพิ่มเลือดก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาต่อกันที่ตัวที่ 2สำหรับตัวที่ 2 ก็คือการูด้าน้ำนะครับผมสำหรับ monster ตัวนี้นะครับ หน้าที่หลักของน้องเลยก็คือการแทงให้กับทีม พูดง่ายๆก็คือเป็นตัวชนนั่นแหละนะครับ แต่ว่านอกจากจะเอามาเป็นตัวชนได้แล้วเนี่ย น้องก็ยังมีความสามารถในการ heal เพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยนะ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน monster ที่ครบเครื่องจริงๆ เอาแค่ skill ใช้งานเนี่ยก็ดีกว่า monster ระดับ 5 ดาวบางตัวแล้วนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ skill กดใช้งาน skill แรกนะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับหลังจากที่เรากดใช้งานเนี่ยจะลดระยะเวลา cooldown ของ skill กดใช้งานให้กับตัวละครหลักและก็ monster ภายในทีมทำให้ทีมของเราเนี่ยสามารถออก skill ได้ต่อเนื่องและก็บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมา skill ที่2นะครับหลังจากที่เรากดใช้งานไปแล้วเนี่ยจะทำการ heal เพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครหลักและก็ monster ภายในทีม ที่สำคัญเลยคือสามารถล้างสถานะไฟช็อตได้ด้วย ซึ่งเราเนี่ยจะเอาไว้ใช้เวลาเจอบอสด็อกเตอร์ในเนื้อเรื่อง act ที่ 4 นะครับ รวมถึงเอาไว้แก้ไฟช็อตในหอคอยชั้นที่ 90 ด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็รู้นะครับผม <laughs> โอเคนะสำหรับ rune ที่แนะนำของการูด้าน้ำนะครับผมจะเป็น rune อะไรไปไม่ได้เลยนะ นอกจากเป็นเซต rune เลือดนะครับ แนะนำให้หามาใส่ให้ครบ 6 ช่องเลยนะ เพราะว่าการูด้าน้ำยิ่งเลือดเยอะ เวลาใช้งาน skill heal เพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ย มันก็จะเพิ่มเลือดได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ เรามาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนั่นก็คือแฟรี่ไฟนะครับ สำหรับ monster ตัวนี้นะครับ หน้าที่หลักของน้องเนี่ยก็คือการทำ damage ให้กับทีม เพราะว่าในทีม 3 ทหารเสือนะครับแฟรี่ไฟเนี่ยแหละตีแรงที่สุดแล้วเพราะน้องเป็น monster สาย mage เนาะดังนั้นแล้วเนี่ยจะตีได้แรงกว่า monster สายโล่กับสาย support นั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ skill กดใช้งาน skill แรกนะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับหลังจากที่เรากดใช้งานไปแล้ว ถ้าเป้าหมายมี buff เพิ่มพลังโจมตีอยู่เนี่ย buff นั้นจะถูกลบล้างออกทันทีนะครับ แต่ถ้าเป้าหมายไม่มี buff เพิ่มพลังโจมตี จะเปลี่ยนเป็นลดพลังโจมตีของเป้าหมายแทนนะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยนะ skill เนี้ย ต่อมา skill ที่2นะครับหลังจากที่เรากดใช้งานไปแล้วนะ จะทำการยิงธนูไฟลงมาจากท้องฟ้าเนาะซึ่งก็มีโอกาสทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะเผาไหม้ด้วยนะครับ แถมยังลดพลังป้องกันได้อีกด้วย บอกเลยว่าเป็น skill ที่แจ่มสุดๆเลยนะครับผม สำหรับ rune นะครับผมที่แนะนำของแฟรี่ไฟเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นเซตเพิ่มพลังโจมตีก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใส่เป็นเซตเพิ่มอัตรา cri rate หรือว่าจะผสมกับ cri damage ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าน้องเป็นตัว damage นะครับ จะไปใส่ rune แบบอื่นเนี่ยดูแล้วก็ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับผม หรือว่าถ้าใครจะใส่เป็นเซตอื่นจริงๆเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปแนะนำ monster 3 ตัวหลักที่ใช้งานได้ดีมากๆในช่วงต้นเกม แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย monster 3 ตัวนี้ก็สามารถหยิบมาใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าบางระบบในเกมเนี่ยก็มีเงื่อนไขบังคับในการเล่นอยู่เหมือนกัน เช่นต้องใช้ monster ธาตุนี้เท่านั้น ต้องใช้ monster สายนี้เท่านั้น หรือแม้แต่ต้องใช้ monster ระดับ 3 ดาวเท่านั้นก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปั้นไว้เถอะนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วน monster ระดับ 4 ดาว เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ยังไงก็รอติดตามชมได้เลยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ